อนุกรมเลขคณิต บทนิยาม อนุกรมที่ได้จากลำดับเลขคณิต เรียกว่าอนุกรมเลขคณิต และผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิต เป็นผลต่างร่วมของอนุกรมเลขคณิตด้วย เมื่อ เอ หนึ่ง บวก d เอ หนึ่ง บวก สอง d จนไปถึง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เป็นลำดับเลขคณิต จะได้ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง บวก d บวก เอ หนึ่ง บวก สอง d บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวก เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เป็นอนุกรมเลขคณิต จะได้สูตรสองสูตรคือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น สูตรที่สองก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เราก็มีตัวอย่างจงหาผลบวกของ สอง บวก สี่ บวก หก บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวก หนึ่งร้อย วิธีทำเราจะใช้สูตรแรกนะครับ นั่นก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น n ก็คือจำนวนพจน์ เอ เอ็น ก็คือจำนวนพจน์แรก เอ เอ็น ก็คือจำนวนพจน์ เราจะแทนค่าออกมาได้ เอส เอ็น เท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วนสอง คูณ สอง บวก หนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ เอส เอ็น เท่ากับ ห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยสอง จะได้ ห้าพันหนึ่งร้อย คำตอบผลบวกของ สอง บวก สี่ บวก หก บวกไปเรื่อยจนถึง หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อย หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ